หลังจากประกาศเลิกรากับสงกรานต์เตชะณรงค์ปิดฉากความรัก 5 ปี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะแมทภีรนีย์คงไทยได้ออกมาเปิดใจผ่านรายการแฉกับประเด็นรักที่ต้องจบ และก็รักใหม่ที่ถูกจับตามองว่ากำลังคบหาดูใจกับไฮโซพกประธานวงพรประภา ซึ่งเจ้าตัวก็เคลียร์ประเด็นไฮโซพกพร้อมยืนยันว่าไม่ค่ะ พี่น้องเหมือนเดิมค่ะ วันนั้นแมทไม่ได้ไปเชียร์เขาบังเอิญไปแล้วเจอกัน คือเวลาเราสนิทกันมันจะมีที่ hang out ที่เราไปด้วยกันบ่อยๆวันนั้นบังเอิญเจอจริงๆสาบานให้ตายเลย แล้วที่เห็นว่าไปเชียร์จริงๆเอาทิปไปให้เขาแล้วบอกว่าแกลงมาได้แล้วพี่พกร้องเพลงไม่หยุดเลยชอบร้องเพลงมากเป็นพี่น้องกันค่ะ นอกจากนี้นะคะสาวแมทภีรนีย์ยังได้เผยความรู้สึกหลังเลิกกับสงกรานต์เอาไว้ว่ามันค่อนข้างแปลกที่แมทเป็นตัวเองและมีความสุขแมทเหมือนได้ปลดล็อกอะไรหลายๆอย่างที่ณตอนนั้นเรามองกลับไปเราไม่เคยรู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นแบบนั้นอยู่แต่ตอนนี้เรามองกลับไปแล้วเรารู้สึกว่านี่แหละความสุขของเราเราจะทำทุกอย่างให้เต็มที่กลับมาตั้งใจทำงานโดยที่นึกถึงตัวเองบ้างค่ะสำหรับความรักของแมทถ้าต่อไปเป็นจังหวะนรกจะกล้ารักอีกไหมก็รู้สึกกลัวค่ะส่วนที่คนบอกว่าเดี๋ยวหาผัวรวยแฟนไฮโซได้ก็ดีค่ะถ้าได้ก็ดีแต่ไม่เอามาเป็นบรรทัดฐานถ้าจังหวะนรกคงไม่ซ้ำแล้วมั้งคะสาธุคงไม่เจออะไรแบบนั้นแล้วยกมือไหว้ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าสาวแมทภีรนีย์เนี่ยตอนนี้พอโสดแล้วก็ยิ่งสวยแซ่บขึ้นทุกวันนะคะซึ่งไม่นานมานี้เจ้าตัวก็เพิ่งโพสต์ภาพแซ่บชุดว่ายน้ำบิกินี่ในทริปเที่ยวหัวหินก่อนจะโพสต์ภาพไปเที่ยวเมืองโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะส่วนแคปชั่นก็แซ่บตามสไตล์เด็ดจนหลายคนเนี่ยต้องแซวค่ะ ก่อนที่ล่าสุดนะคะรายการข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้เปิดภาพ Exclusive โดยพิธีกรนะคะได้ข้อมูลล่าสุดที่ไปญี่ปุ่นแมทภีรนีย์ไปกับเพื่อนแต่ที่หัวหินนั้นมีคนไปถ่ายภาพแมทไปเดินตลาดกลางคืนกับหนุ่มปริศนาคนหนึ่งพร้อมทั้งมีโมเมนต์สนิทสนมนะคะทั้งจูงมือกำลังเดินเคียงคู่อยู่กลางตลาดแล้วก็มีช็อตมุ้งมิ้งนะคะเห็นจูงมือเคียงข้างกันช่วยถือของให้กันรวมถึงช็อตที่เหมือนมีอะไรเข้าตาแมทนะคะแล้วก็ฝ่ายชายช่วยดูให้ งานนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดความสงสัยว่าหนุ่มปริศนาคนนี้คือใครนะคะอาจจะเป็นเพื่อนที่ไปด้วยกันหรือคนสนิทก็ได้ค่ะซึ่งก็ไม่แปลกและก็ไม่ผิดเพราะตอนนี้สาวแมทภีรนีย์โสดแล้วและแมทเองนะคะก็บอกว่าตอนนี้เปิดใจแต่จะต้องสแกนมากขึ้นค่ะ ยังไงนะคะก็รอเจ้าตัวออกมาพูดด้วยตัวเองดีกว่าค่ะแต่สรุปแล้วหนุ่มคนนี้จะเป็นใครยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ